คงเรือช้ำสวงนอนเศร้า เคยสมเศร้าอาบเช้าชีวี มาเสียทีคนเลวลูกครำ ลิ้มรส หมดสาว เหมือนข้าวหมดคำ แล้วความชามทิ้ง น้ำตาลพานกล่อย เขาอ่อยหลอกหญิง ไม่จริงเลยน้อคน กิน ข้าวปลาน้องกิน ไม่ได้ ตายอยากตายแสนอายชาวบ้าน คำ ประจาเลือทานจะทน อย่าผูกคอตาย เพราะอายผู้คน เขากรนส่งเสียง ไม่มองให้ซึ้ง น้องจึงตกเตียง เหลือเพียงคราบน้ำตา จบแล้วเหรอ ทำไมสั้นจังอ่ะหรือว่าลืมเนื้อ เพลงพี่เป้าก็ได้ ใคร ใจดำหนอทำอิงเศร้า จึง ซึมเศร้าเงียบเหงา ฤดี มา เสียทีคนเลว ชะกัน เอา วาจา พลานพลาพรหมจรรย์ บันเอาความสาว น้ำตาล ผ่านจืด ไม่ยืดไม่ยาว เหม็นคาวน้ำตา กิน ข้าวปลาเสียบ้างก็ได้ คนห่วงใยอยู่ใกล้ บางอ่อน คอย อาวรณ์และเวทนา เปิดหน้าต่างมองเห็นน้องโศกา อย่าฆ่า ตัวตาย เสียตัวตกเตียง ก็เพียงหนึ่งชาย อย่าตายเลยน้อง เอ๋ย ไม่ปองหันมองตัวพี่ คอยภักดีเจ้านี้มาก่อน ยัง งามงอนอย่างเคย ถึงหมดราคา พี่ไม่ว่าเลย ไม่เคยย่อ ท้อ ลูกเจ้า ในท้อง พี่ปองเฝ้ารอ เป็นพ่อให้น้องเอง เก่งไหมอ่ะ เพลงจบถึงบ้านพอดี